ทีนี้เวลาจะตาย <coughs> วางจิตยังไง พระเจ้าสอนถึงเวลาจะตายให้วางจิตยังไงพระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลาย นะพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติ และสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ก่อนจะตายทำจิตแค่นี้มีสติสัมปชัญญะ ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรต่ออะไรไม่ต้องไปนึกนะ หยุดนึกคิดโดยประการทั้งปวงแล้วเอาจิตกลับมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก
ว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตาย นะ นั้นพระเจ้าตรัสไว้เลยภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ กาละคือตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายโยมทำแค่นี้ และมีสติทำอย่างไรพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ นะเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอะไร ด้วยอานาปานสติ นอนรู้ลมหายใจเข้าออก ดังนั้นก่อนตายรู้ลมหายใจเข้าออกไว้แค่นั้นเองเข้าถึงนิพพานได้ นะ วิธีง่ายๆอย่างเนี้ยถ้าเราไม่รู้เราก็มัวไปนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงความดีกฐินผ้าป่าที่ทำอะไรต่อไม่ต้องโยม วางจิตนิ่งๆสงบสงบ ก่อนตาย แล้วนิพพานได้แน่นอนอริยบุคคลได้แน่นอน เทคนิคง่ายๆตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้คำศาสดาแล้วใครจะเอามาสอนเราล่ะ ไม่มีใครสอนโยมนะ โยมไปวัดต่างๆก็กฐินผ้าป่าทำบุญไอ้โน่นนี่มีมาสอนอย่างนี้ไหมไม่มี นะ